โทรศัพท์เขาอยู่กับฉัน add มาฉันก็ไล่บล็อกหมด
เจอไหมคะ
ฉันจะไล่บล็อก
ชอบความ add มาฉันก็ไล่บล็อกอ่ะ
ฉันก็ไล่บล็อกใครคอมเมนต์แบบแนวแบบ ขายของฉันไล่บล็อกหมดแหละเพราะว่าฉันเช็ค IG เขาทุกวัน
ไม่หรือเขาก็ตั้งเป็น close friend อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ แม่จะไปติดตามมินยงยังไงลูก ทำไม่เป็นคือประเด็นคือทำไม่เป็น
แม่มี IG ไหม
แม่
อันนี้คือโดนบังคับลงใช่ไหม
หนู ไม่ไลน์กับแม่สิแม่เองแม่มีลูกแต่แม่เล่นไม่เป็นแม่มีไอจีไหม
อันนี้คือโดนบังคับลง
คุณโยงมีคนบอกว่าให้ยูใส่อันนี้ให้ไอใส่นี้ให้ยูแป๊บนึง
อ๋อ มินยง
อุ้ย มีไอจีปลอม
ไหน
ใส่เฉยๆ
ไม่อันเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นไอจีปลอม
นั่น
ที่พบนี่ใช่ไหมปลอมใช่ไหม
แพงมาก
อันต้องเป็นอันที่มี2,000เอ้ยทำไมมันคนไม่เท่ากันคะ
อันนี้
เขาน่าจะ
ต้องมีอันเนี้ยต้องมี2,000มันมีอีกอันหนึ่งค่ะลองเลื่อนดู
ปลอม
ทำไมมันมี
ดูดีไหม
พี่เอกมันมีไอจีปลอมของ
มีเหรอ
มันมี2อันอันหนึ่ง1,500อันหนึ่ง2,000
ไหนดู
มินฮยอกรับไอด้วย
ของเขาหรือเปล่า แล้วไหนอันไหนอีกอันนึงอ่ะ
อ๋ออันนี้ปลอมใช่ไหมเนี่ย
รับออมม่าด้วยออมม่า
อันนี้ปลอมใช่ไหมคะ
add ไปแล้ว
อันนี้ปลอมไหม
มันมี2อัน
อันเนี้ยออมม่าโพสไปแล้วเครื่องหนูอยู่ที่ใครอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ปลอมใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ต้องอันนี้ถูกแล้วเนี่ย
แสดงว่ามันมี2อัน
น่าจะอันเก่าเขาแล้วเขาจำอันนี้ไม่ได้
เอาเหรอ
อันไหนของมินฮยอกไม่รู้อ่ะแม่กดไปแล้วใช่ปะ
ค่ะอันนี้ค่ะอันที่เขียนว่าติดตามโดยไพวันเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปกับคนไหน
เรา
พี่จะถ่ายคนไหนพี่เอา
มินฮ
ถ่ายคนไหน
ให้แน่
ยอกมินฮยอกรับ
เขาจะถ่ายกับคนนี้หรือเปล่า
ถ่ายกับมินยองไหม
เขาก็ปลอม
ไม่แล้วมือถือมินฮยอกคืออันไหน
สินสอดทองมั่น
อันที่2,000กว่าค่ะ
อันนี้ฟอร์แบบ
ใช่อันที่ฟอนถูกแล้วค่ะ
เอามายื่นให้หนูหนูคือโทรศัพท์เขา
มินฮยอก ออมม่าฟอนยูฟอนออมม่าด้วยยูฟอนออมม่าด้วย
ใช่ คืออันไหน อันไหนแม่
ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือ IG ออมม่า ของออมม่า
เออให้เขามาฟอนเราก่อนแล้วเราค่อยไปฟอนเขาต่อ
เราฟอนแล้วเราฟอนแล้ว
หนูหาไอจีเขาไม่เจออันนั้นปลอมใช่ไหมอ่ะ
นี่ไงแล้วแม่เอาของแม่ไปฟอนหนูด้วยแล้วหนูฟอนแม่ คือแม่ทำไม่เป็นอ่ะหนูไปฟอนเองเถอะ
ไม่แล้วสรุปเมื่อกี้คือปลอมใช่ไหม
คำสมิดา
มินยองอย่าพึ่ง
คำสมิดา
ไม่ใส่แหวนเลยล่ะ
ลูกเอ้ยกลับบ้านก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วลูก
ไม่ใส่แหวนเลยล่ะ
แม
หนูจะข้างบุรุษขนาดนั้นไม่ได้ลูก
่ เอาสร้อยให้แล้วอะสินสอดทองมั่น
จีช็อก
30,000 30,000ภาษา
ซัมมัน
ไม่อันไหนเนี่ยสรุปอันไหนน่ะ
ซัมมัน
ไหนอะ
สรุปคืออันไหนน่ะ
ต้องถามพี่ก้อยเมื่อกี้
อันที่2,000อันที่ 2,000กว่าค่ะยอดฟอ2,000กว่า
โชว์ให้เขา
อ่ะ2196
แต่มี5 โพสต์เหมือนกันนะ
แหวนเขาใส่นิ้วไหนนะ
ไหนดูดิ
แหวน
นิ้วนางข้างซ้ายแปลว่าแต่งงานแล้ว
อันนี้ข้างนี้ข้างอะไร
คืออันนี้แหละ
ข้างซ้าย
แต่ว่า
ของหนูไม่อัปเดตหรือเปล่า
นิ้วนาง
ของหนูไม่อัปเดต
ไอ
ระวังตกนะระวังตกมันอันใหญ่มาก
พี่แป้งพี่แป้ง
ระวังตก
พี่แป้งกดแล้วนะหมดตัว
หมดตัวแล้ว
เลิก
อุ้ยใส่ผมใส่ผมโชว์แหวน
ใส่
ใส่ผมแล้วโชว์แหวนอะ
ให้ยูใส่ให้ไอ
ไม่ใส่อันนี้ล่ะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้200,000
แม่อย่าพูดดัง
200,000 กีบ คนบอกว่าถอดหมดทุกอย่างแล้ว
กำไรกำไรกำไรแต่ต้อง
อันนี้ถอดยาก ขอน้ำแข็งเพิ่มได้ไหม
น้ำแข็งค่ะ แก้วเดียว
เผยผมใหญ่เลยทีนี้
ใส่ผมโชว์แหวน
สวยไหมใส่สวยไหม ได้มันเธอใส่ไม่ได้หรอกเธอนิ้วเล็ก
นี่ก็นิ้วเล็กนี่โชว์มัน
เดี๋ยวไอจะไปซื้อแหวน
โชว์ว่าแต่งงานแล้ว
ใส่ให้ยู แต่นิ้วยูเล็กมาก คือใส่นิ้วยาก
แอบจับมือแล้วหนึ่ง
ใส่ไว้ก่อน ไม่เอาละหนึ่ง มีคนบอกให้ยูวิ่งหนีไอ วิ่งหนี ไม่ได้ไม่วิ่งบอกเขาไม่วิ่ง
เอาไป
มินยอง เอาไปหมดเลย
มาแล้วเดี๋ยวลูกหนูจะเอาเงินแม่ไปเปย์ผู้ชายหมดไม่ได้นะลู
เอาเลย
ก
ไอเงินแม่แม่รวยมาก
เงินแม่ก็เหมือนเงินเราบอกเลย
เงินแม่ก็คือเงินไอ
เดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายเขาลูกหนูจะเอาเงินไปเปย์ผู้ชายแบบนั้นไม่ได้ลูกรักนวลสนวนตัว
เอา ก็แม่บอกไม่ให้หนูไม่ใช่ เอาตกลงแม่เลี้ยงหนูเหรอ
แม่ให้หนูเท่ากับหนูก็จะไปให้ผู้ชายไงลูก
อะไรแม่ ไปแล้วนะไป
หนูจะเอาเงินไปให้ผู้ชายทั้งหมดไม่ได้